สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำวิปปิ้งครีม วิปปิ้งครีมเราใช้แบบผงนะคะ สีฟ้ารสจืด ส่วนผสมก็จะมีน้ำเย็น 100 กรัม และผงวิปปิ้งครีม 200 กรัม ถ้าจะไม่ผิดนะ อย่าลืมนำกระบอกบีบวิปปิ้งครีมไปแช่ถังน้ำแข็งให้มันเกิดความเย็นก่อนนะคะ ระหว่างนี้ก็มาคนจ้ะ คนให้มันละลายเข้ากันดีนะจ๊ะ แม่ค้าจะไม่เปิดเสียงในวิดีโอนะ รถมันวิ่งเยอะมากเลย เดี๋ยวรำคาญกันเปล่าๆ โอเค ทีนี้กระบอกวิปปิ้งครีมก็ได้แล้ว กระบอกอันเนี้ยแม่ค้าซื้อมาจาก Shopee นะคะ ราคาประมาณ 400-500 บาทเนี่ยแหละ แม่ค้าซื้อมา 2 กระบอก เทไปเลยจ้ะ วิปปิ้งครีมของเราใกล้จะเสร็จแล้ว ก่อนเขย่าอย่าลืมปิดฝาให้แน่นนะ มันกระเฉาะหกออกมาเลยยุ่งเลย การทำวิปปิ้งครีมครั้งนี้แม่ค้าใช้แก๊ส 2 หลอดนะคะ หลอดหนึ่งแม่ค้าว่ามันไม่พอ มันตั้งยอดไม่สวย เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อ๋อ แม่ค้าลืมบอกไป วิปปิ้งครีมสีฟ้ามันจะเป็นรสจืดนะ รสหวานมันจะเป็นสีชมพู แต่รสจืดนี่ก็ดีเหมือนกันนะคะ ก็แก้ปัญหาโดยการใส่น้ำเชื่อมแทนนะคะ <laughs> ก็รสชาติก็ดีทีเดียวเลยค่ะ ลองทำตามกันได้นะคะ ฟังเสียงแก๊สนะทุกคน แล้วก็เขย่าเลยจ้า อันเนี้ยแก๊สหลอดแรกนะ มันไม่ค่อยตั้งยอดเท่าไหร่ เดี๋ยวแม่ค้าจะบีบให้ดู ไปจ้ะ เขย่าจ้ะ เขย่าต่อไปจ้ะ เขย่าต่อไม่รอแล้วนะ ราคาของแก๊สกล่องนี้นะ จำไม่ผิดประมาณ 110 บาท 119 บาทเนี่ยแหละ ส่วนผงวิปปิ้งครีมอาจจะอยู่ประมาณกันเลยค่ะ 100 กว่าบาทเหมือนกันค่ะ จากร้านขายส่ง ร้านขายส่งพวกเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยแถวบ้านอะโชคดีหน่อยที่มีร้านขายส่งแถวบ้าน ไม่อย่างนั้นละแย่เลย สั่งทางเน็ตก็รอหลายวันเลยค่ะ ก็เอาตามที่เพื่อนๆสะดวกเด้อ ซื้อทางไหนได้ก็ซื้อเด้อ แม่ค้าสะดวกแบบนี้อะ <laughs> ขำแห้งค่ะลูกค้า ได้ยินเสียงไหม เมื่อกี้ อันนั้นคือแก๊สอะมันเข้าไปในกระบอกแล้ว ก็ต้องเขย่าเขย่าเขย่า เวลาจะเสิร์ฟอะก็ต้องเขย่านะ 10-15 ครั้งนะ เดี๋ยวมันไม่ตั้งยอด เดี๋ยวมันไม่สวย เสร็จแล้วลองบีบเลย มันก็จะแข็งๆนิดนึงนะ เห็นไหมอะสวย เยี่ยมไปเลยค่ะเพื่อนๆ รสชาติของเขานะ มันหวาน รสชาติกำลังดีเลยค่ะ เพราะว่าใส่น้ำเชื่อมไม่แค่นิดเดียวเองอะเพิ่มความหวานนิดหน่อย ทำไงได้อะซื้อมาแต่สีฟ้าไม่ได้ซื้อสีชมพูมา
โอเคไปแล้วทุกคนขอบคุณที่เสียสละเวลารับชมนะคะ บาย